สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนนี้นะครับมาเช็คโปรแกรมฟุตบอลกันหน่อยครับค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับ 18 สิงหาคม 2564 มาติดตามกันนะครับคืนนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับช่วงกลางวันจะเป็นฟุตบอลถ้วย Emperor Cup ของญี่ปุ่นนะครับก็อันนี้จะเตะกันไวหน่อยนะ 4 โมงนะฮะก็เริ่มละแล้วก็จะมีเคลีกเกาหลีใต้ด้วยนะครับ มี 2 คู่เลยนะช่วง 5 โมงกับ 5 โมงครึ่งนะครับแล้วก็ เคลีกมีเคลีก2ด้วยนะครับแล้วก็มีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคืนนี้มี ให้ได้เลือกลุ้นกันเนี่ย หลายคู่เลยนะครับมีถึง5คู่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกด้วยนะครับทุกคนนะมีอีก3คู่สำหรับคืนนี้นะครับ แล้วก็ โอ้รอบคัดเลือกของยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะ1คู่ครับเซลติกกับ เอซัดอักมานะครับ ฟุตบอลเยอะครับคืนนี้วันพุธกลางสัปดาห์ไม่ได้คืนที่เหงาเท่าไหร่นะครับส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาใครที่ ติดตามไปก็อาจจะ โอ้เซ็งๆนะเมื่อคืนผมเซ็งมากเลยนะดอร์ทมุนด์นะฮะ คิดว่าแม่จะมานะฮะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมันซูเปอร์คัพเนี่ยก็สุดท้ายแล้วแพ้ไปนะครับเดี๋ยวมาแก้ตัวคืนนี้ก็แล้วกันนะครับทีเด็ดบวก10เนี่ยไปติดตามเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วกันนะครับทุกคนนะฮะเอามาฝากกันนะครับมี3คู่ครับยังบอยเจอกับ เฟรนวาลอซี่นะครับแล้วก็เบนฟิก้าเจอกับ PSV ไฮโอเฟนอีกคู่หนึ่งก็คือมอลโมเจอกับลูโดโกเลต แต่ว่าคู่ทีเด็ดบวก10เนี่ยผมจะมาที่คู่นี้นะทุกคนจะไปดูเกมคู่ของเบนฟิก้านะครับเจอกับ PSV ไฮโอเฟนเตะตอนตี 2นะครับทุกคนนี่ครับตี 2ตรงนะฮะ ก็นอนดึกหน่อยนะแต่ว่าก็ตามนี้แหละฟุตบอลยุโรปก็กลับมาภาวะปกติแล้วตอนนี้แฟนบอลเลยเข้าได้แล้ว นะครับ ไม่ต้องใส่แมสไม่ต้องคืออย่างพรีเมียร์ลีกนี่ก็เต็มความจุเลยนะไม่ต้อง โอ้โหคือ ทางนู้นเขาก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเช็ค rate ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับเบนฟิก้ากับ PSV นะครับ เกมที่เป็นเกมแรกนะครับ ในรอบคัดเลือกของ UEFA Champions League รอบ 3 เปิดมานะครับเบนฟิก้ามี ต่อเสมอครบครึ่งหรือว่าต่อปอนะครับแล้วก็มีต่อบังคับชนะนะครับต่อครึ่งลูกแล้วก็มี rate เสมอนะครับ3 rate นะครับสำหรับคู่นี้นะครับที่เปิดออกมาให้ได้ดูกันก็เบนฟิก้านี่ก็ดูเหนือกว่าหมดเลยนะครับอาจจะมี rate เสมอนะครับแต่ว่า rate จ่ายก็เบนฟิก้าก็ยังดูดีกว่านะเพราะว่าจ่ายน้อยนะครับจ่ายน้อยก็มีโอกาสที่จะ ชนะมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับทีนี้นะครับมาดู สกอร์ over กันหน่อยแล้วกันนะครับมีเปิดออกมา2ลูกครึ่งตรงนี้แล้วก็มี2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็อีก rate ก็คือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสกอร์ over คือสกอร์ยิงเยอะนะแต่ว่าเป็นผลการแข่งขันทั้ง2ฝั่งรวมกันนะครับ ตรงนี้เชียร์เบนฟิก้าชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ 2.19 เชียร์ PSV จ่าย 3.20 แล้วก็มุมเสมอก็จ่ายเท่ากันนะครับ 3.20 นะสกอร์เลขคี่เลขคู่ก็เปิดออกมาเหมือนกันครับตรงนี้เลขคี่กับเลขคู่นะครับข้างบนเป็นเลขคี่นะจ่ายเต็มข้างล่างเลขคู่จ่ายอยู่ที่ 0.91 นะครับนี่คือ90นาทีนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นครึ่งแรกนะครับมีเปิดออกมาให้เบนฟิก้าเนี่ยเหนือกว่าอยู่เสมอครบครึ่งนะฮะต่อปอนะครับแล้วก็มี rate เสมอนะครับเอาจริงๆก็ ใกล้กันนะถือว่าสูสีนะเป็นเล่นไปคู่นี้นะฮะแล้วก็ สกอร์สูงครึ่งแรกมี1ประตูกับ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะในครึ่งแรกนะครับอันนี้ก็เชียร์เบนฟิก้าชนะครึ่งแรกจาก 2.74 ถ้าไปเชียร์ PSV ก็จ่ายอยู่ที่ 3.85 ส่วนถ้าเชียร์ให้เสมอกันเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.02 แต่ว่าตรงนี้มันคือการแข่งขันใน 45 นาทีแรกนะครับครึ่งแรกเท่านั้นนะครับไม่ได้ไปนับเต็มเกมนะครับเต็มเกมก็ บอกไปแล้วนะครับ ทีนี้ทุกคนมาดู Soccerway นิดนึงแล้วกันนะครับผมใช้ดูเรื่องของผลงานอะไรต่างๆนะครับเบนฟิก้า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ5เกมล่าสุดชนะได้ถึง4แล้วเป็นการชนะ4เกมติดเลยนะ แต่ก็ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอนะครับเสมอกับมักเซนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่อง นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะแล้วก็พวกเขาเนี่ยเล่น ในเกมลีกมาแล้วเนี่ยนะครับ2นัดก็ชนะหมดเลยนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกในรอบที่ผ่านมาก็ผ่านสปาร์ตักมอสโกมาได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะผลงานเบนฟิก้านะครับส่วน PSV เนี่ยเอาจริงในช่วงที่ผ่านมา5เกม หลังสุดก็เก็บชัยชนะได้รวดเลยนะ ก็ในแชมเปี้ยนลีกรอบที่ผ่านมาก็ผ่านกาลาตาซารายมาได้ด้วยนะครับก็ มีผ่านกาลาตาซารายมาแล้วก็มี เจอกับมิดทิลแลนด์นะครับก็ชนะมิดทิลแลนด์มาได้ด้วยในรอบที่แล้ว มารอบนี้นะครับส่วนในลีกก็เล่นไปแล้ว1เกมนะก็ชนะคู่แข่งได้ในการเล่นเป็นเกมเยือนนะครับสำหรับ PSV นะ ถือว่าผลงานค่อนข้างสูสีนะครับทุกคนแต่ผมมองว่าเกมนี้มันเป็นนัดแรกแล้วดูเหมือนว่าเบนฟิก้าเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะยังไว้ใจได้อยู่นะครับด้วยฟอร์มด้วยอะไรต่างๆที่ผ่านมานะครับถือว่า โอเคนะครับเวลาเล่นในบ้านก็เชื่อใจได้นะครับแล้ว rate ที่เปิดมาทุกคนดู rate ให้เบนฟิก้าต่อปอนะครับนี่ครับต่อปอเนี่ยแล้วก็จ่ายอยู่ที่ 0.91 นะ ถือว่าจ่ายค่อนข้างโอเคเลยนะครับจ่าย 0.91 ก็ ยังน่าลุ้นน่าเชียร์อยู่นะครับซึ่งผมก็ต้องชอบนะเกมแรกเล่นในบ้านยังไงก็ต้องตุนสกอร์ให้ได้เยอะๆไว้ก่อนนะครับถ้าชนะได้มันก็ยิ่งดีนะครับแล้ว rate นี้ก็ขอแค่ชนะก็โอเคละเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมยังชอบเบนฟิก้าแล้วอยากให้ทุกคนได้ตามลุ้นตามเชียร์ไปที่เบนฟิก้านะครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ